จุดเช็คอินแห่งใหม่ เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมความสวยงามได้แล้ว โดยบริษัท วินด์ฟาร์ม เป็นกังหันลมผลิตไฟฟ้าตั้งอยู่อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นกังหันเป็นกังหันลมที่สูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นไปชมได้อย่างใกล้ชิด มีที่จอดรถกว้างขวาง สะดวกสบายในการเดินทาง ต้นเสามีความสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร มีใบพัดยาว หกสิบแปด เมตร ข้อมูลโดยสังเขป ขอบคุณครับที่รับชม